กับสวัสดีเพื่อนช่างนะครับ ทุกท่านนะครับผม วันนี้มี มิเตอร์ Simpson นะครับ 260 ซีรีส์ 4 ตัวซีรีส์ 4 นี้ก็จะอายุมากหน่อย นะครับ ตัวนี้เพื่อนช่างส่งมาจาก เมืองเลยนะครับ บอกว่า R คูณ 1เนี่ยมันขึ้นไม่สุด แล้วก็ คูณร้อยกับคูณหมื่นตรงนี้เนี่ย ก็ปรับ zero โอห์มแล้วไม่สุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เสียหายแค่ไหน ตัวนี้กระจกก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะ กระจกใส่รู้สึกจะเป็นแผ่นกระจกของทีวี เอาแผ่นกระจกของทีวีมาใส่ สภาพก็ยังดูสวยอยู่นะ สภาพนี้ เดี๋ยวซ่อมเสร็จเนี่ยช่างยาจะขัดล้างแล้วก็ทำสีให้ใหม่ด้วยนะครับ ไหนมาดูข้างในซิว่าเป็นยังไง ข้างใน ตัวซีรีส์ 4ตั้งแต่ซีรีส์ 2 ขึ้นมานะ เขาจะใช้ถ่าน 2 ชุด ก็คือ 1.5 ก้อนใหญ่ นะครับถ่านก้อนดี ขนาดดี 1.5 โวลต์ตัวนี้จะเอาไว้สำหรับ ขับเข็ม นะครับแล้วก็ใช้ในวงจรต่างๆยกเว้น สเกลนี้ นะครับ สเกลนี้ R คูณหมื่นเนี่ย เขาจะใช้ แบตเตอรี่4ก้อน ก็คือ6โวลต์ 1.54 ก้อนก็คือ6โวลต์ นะครับ จะใช้ถ่านขนาด AA 2A 4 ก้อน 6 โวลต์นะครับ 4 ก้อน 6 โวลต์ตรงนี้ จะเอามาใช้ใน ตัวนี้ นะครับ R คูณหมื่นตรงนี้ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Simpson เนี่ย ที่เป็น พวกซีรีส์8ซีรีส์7ซีรีส์5ซีรีส์6นะครับ ถ้าเป็นซีรีส์พวกนี้เนี่ย เขาจะใช้ ถ่าน ตัวนี้ยังคงเดิมอยู่ คือ 1.5 คงเดิมอยู่แต่เขาจะใช้ถ่านตรงนี้เป็น9โวลต์นะครับ9โวลต์ก้อนสี่เหลี่ยม นะครับ ตัวนี้ จะใช้ใน R คูณหมื่น นะครับ ตัวนี้เป็น270ซีรีส์5 มาดูกันซิว่ามีรอยช็อตอยู่นะครับ นี่ มีรอยช็อตตรงนี้ นะครับ มีรอยช็อตตรงนี้น่าจะตั้ง range ผิด ตั้ง range R แล้วไปวัดไฟประมาณว่าเป็นไฟ AC อ๋อมีตัวนี้ด้วย นะครับมีตัวนี้ไหม้ ตัวนี้ไหม้ ฝั่งของโอห์มจะอยู่ที่4ตัวนี้นะครับ นะ ฝั่งวัดย่านโอห์มจะอยู่ที่ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อ เช็คแล้วก็ดูหน้าสัมผัสแล้วก็ดูทั้งหมด ปิ้นตัวนี้ก็ยังถือว่าสภาพยังโอเคอยู่นะ มิเตอร์ซีรีส์เก่าๆของ Simpson เนี่ยเขาจะใช้อย่างนี้ เป็นปิ้นที่กัดเอง นะครับ ทำด้วยมือแล้วก็ไหลไปด้วยเส้นวงจรไปด้วยตะกั่ว นะครับ รุ่นเก่าๆเขาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวตัวนี้จะทำการเช็คเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วก็ขัดล้างใหม่ แล้วก็เปลี่ยนตรง กระจก ตรงนี้ด้วย นะครับ น้องๆช่างที่ ชอบนะครับ ชอบในการ ซ่อมมิเตอร์เนี่ยอยากจะมีความรู้ในการซ่อมมิเตอร์หรือว่าอยากจะซ่อมมิเตอร์ของตัวเอง เพื่อมาใช้เองเป็นเนี่ยนะ ก็ ลองศึกษาดู ในหลายๆช่องทางของ Google หรือว่า YouTube ได้นะ อย่างน้อยๆก็เอาไว้ซ่อมมิเตอร์ของเราเอง ส่วนในส่วนของช่างยาเนี่ย จะมีอยู่ในชมรมมิเตอร์ช่างยามิเตอร์นะครับ แล้วก็ในหน้าเฟซส่วนตัวสามารถทักเข้ามาได้ ทักเข้ามาถามได้ว่า ผมเจอตัวนั้นตัวนี้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ อันนี้ทักถามได้ครับ ยินดีตอบนะครับยินดี ส่วนบางท่านเนี่ยถามเข้ามาว่า ช่างยา จานยา ซ่อมตัวนี้เป็นไหมซ่อมตัวนี้ได้ไหม คือซ่อมเป็นเป็นนะครับ แต่ว่าเราจะไปบอกว่าเราซ่อมได้ทุกรุ่น ซ่อมได้ทุกเครื่องอันนี้ก็ไม่น่าใช่ ผมเองเนี่ยซ่อมมาก็นานนะเกี่ยวกับมิเตอร์เพียงแต่ยังไม่ค่อยได้ลง ให้เพื่อนช่างได้รับทราบ ก็เจอที่ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าบางที มันก็อยู่ที่อะไร อย่างบางคนทักมาผมมีฟุกรุ่นนั้นฟุกรุ่นนี้ช็อตมาอย่างนั้นอย่างนี้บางที ผมไม่ได้อยู่หน้างานคือแล้วก็ผมไม่เห็นตัวจริงอะนะ ในตัวของมิเตอร์ของท่านว่า มันช็อตแค่ไหน ท่านตั้งย่านวัดเนี่ยแล้วมันช็อตถึงไหน ผมจะทำยังไงต่อครับผมจะซ่อมยังไงครับ อันนี้จนใจนะครับ บอกไม่ได้จริงๆเพราะว่า พวกเราช่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นช่างเครื่องซักผ้าช่างซ่อมบอร์ดหรือใครก็แล้วแต่ซ่อมอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่ได้อยู่กับเครื่องคือถ้าไม่ได้เห็นตัวจริงเนี่ย ก็เหมือนหมอไม่เห็นคนไข้เราก็ ไม่สามารถบอกได้นะครับว่า คนไข้ป่วยถึงไหน มิเตอร์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ดีนะส่งมาให้ช่างยาเช็คดูนะครับ ว่ามันเสียหายแค่ไหน แล้วก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่ามันได้ไม่ได้ถ้าได้ จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ นะครับ บางคนก็เข้าใจว่าเฮ้ยส่งไปให้ช่างยาแล้ว มิเตอร์เราจะปลอดภัยไหมจะกลับมาสมบูรณ์ไหม จะ อะไรหรือเปล่า อันนี้ก็ ไปถามเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆหรือว่า อาจารย์ที่เขาเคยส่งมาให้ช่างยาซ่อมนะครับ ว่า มิเตอร์ที่ซ่อมกลับไปแล้วเนี่ย รับประกันดีไหมดูแลให้ไหมหรือว่าสภาพ ของเครื่องที่ส่งไป สมบูรณ์ดีหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ ตัวนี้ สังเกตมีรอยแตกอยู่เหมือนกันนะ ส่วน มีรอยแตกจากการใช้งาน ตัวปรับยังอยู่ตัวปรับ moving coil ตรงนี้ยังอยู่กรอบ แต่ว่าส่วนน็อต ที่ยึดเนี่ยตัวเนี้ย นะครับ หายไปละ เดี๋ยวจะตัดกระจกนะครับเดี๋ยวจะหากระจกใส่ให้ ใส่กระจกใหม่นะครับ ตัวนี้ ส่วน ที่ช่างนะครับที่ส่งมิเตอร์มา ก็ขออย่างหนึ่งนะครับ ขออย่างหนึ่งคืออย่าไปเล่นเข็ม อย่าไปเล่นเข็มตรงนี้ นะครับ ถ้าไม่มีความรู้เรื่องเข็มเนี่ยอย่าไปเล่นเป็นอันขาดเพราะว่า เขาจะบอบบางนะครับ moving coil ตัวนี้ บางคนไปแกะเล่นมาสเละแล้วก็ส่งมานะครับ อันนี้อันตรายมาก ถ้าน้องๆช่างเนี่ยอยากจะ ซ่อมเข็มนะครับ หรืออยากจะมีความรู้เรื่องเข็มเนี่ย ทักไปหาน้องชายผมได้ เก่งมากเรื่อง moving coil นะ ช่างโตนะครับ ช่างโต รักน้องพีคนางฟ้าตัวน้อยนะครับ คนนี้แน่นอนเรื่องเข็มนะครับเก่งมากมิเตอร์ก็เก่งมาก เดี๋ยวคลิปนี้ คงเอาไว้แค่นี้ก่อน ส่วนใครที่มีรุ่นนี้หรือว่า Simpson หรือวินเทจเนี่ยตัวไหนสงสัย อยาก จะสอบถามเรื่องไม่ว่าจะเป็นการใช้งาน เรื่อง การซ่อมนะครับว่าเครื่องของผมมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ผมควรทำยังไงก็ทักถามได้นะครับใน ช่อง YouTube นะครับแล้วก็หน้า Facebook ในช่อง YouTube เนี่ยบางคนบอกอาจารย์ลงช่อง YouTube แล้ว มันจะไม่มีปัญหาอะไรกับเพื่อนช่างเหรอ ลูกค้าจะไม่อย่างนั้นอย่างนี้เหรอ ช่างยาจะพยายามลงเฉพาะ เน้นความรู้เรื่องมิเตอร์นะ จะไม่เน้นเรื่องการซ่อมพวกทีวีพวกเครื่องซักผ้า อะไรก็แล้วแต่ที่ อาจจะทำให้ มีปัญหา เหมือนกับหลายๆท่านที่ไปลงบอกรายละเอียดอะไรทั้งหมด จริงๆมันเป็นดาบสองคมนะตรงนี้ ถ้าเราใช้ Facebook ใช้สื่อออนไลน์ให้ถูกแล้วก็ความรู้ที่ลงไปเนี่ยเข้าใจว่าบางท่านอยากจะได้ยอดไลค์บ้างอยากจะได้ เงินจากการทำ YouTube บ้าง แต่ลองให้คำนึงถึงเพื่อนช่างแล้วก็ตัวเองด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่เขาเห็นเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเราก็เยอะนะ แต่ในส่วนของมิเตอร์เนี่ย ผมคิดว่า คงจะไม่น่ามีปัญหากับ ในส่วนของ ลูกค้าเขาแกะเขารื้อเขาซ่อมเองเพราะว่า คนรับซ่อมมิเตอร์เนี่ยคงจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ที่ เขาจะซีเรียสกับเรื่อง ลูกค้ารู้เรื่องมิเตอร์นะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้พักไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้า ก็คงเดี๋ยวนะสรุปให้นิดนึง คือตัวนี้ก็เปลี่ยน กระจก นะครับ แล้วก็จะเช็ค moving coil ตัวนี้ให้ อีกรอบหนึ่งเพราะว่าอาจจะมี ฝุ่นมีอะไรนะครับอาจจะไม่คล่องแคล่วในการ สวิงเท่าไหร่ แล้วก็จากนั้นก็จะเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่บนนี้ แล้วก็ทำความสะอาด นะครับ ตัวหน้า contact พวกนี้ เช็ค อุปกรณ์ทุกอย่างล้างเครื่องให้แล้วก็สุดท้าย ก็น่าจะเป็นเรื่องของการทำสี นะครับ ตัวนี้สีซีด เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องนี้ Simpson 260 Series 4 ครับ นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้ครับผม ขอบคุณครับ